อีกหนึ่งค่ายเครื่องเสียงรถยนต์จากประเทศอเมริกา MTX กับคุณภาพเสียงที่มีความกระชับ ชัดเจน หนักแน่น และสมดุลในทุกๆ ย่านความถี่กับงานติดตั้งชุดใหญ่ MTX One Brand Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P1 Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับอีกหนึ่งแบรนด์เครื่องเสียงนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่ามีชื่อเสียงมาก ๆ เลยในวงการเครื่องเสียงรถยนต์นะครับมาอย่างยาวนานหลายสิบปีเลยนะครับจากประเทศอเมริกานะครับในแบรนด์ที่มีชื่อว่า MTX นั่นเอง ซึ่งสำหรับ MTX เนี่ยนะครับเรื่องของเอกลักษณ์เสียงก็จะมีความแตกต่างจากตัวแบรนด์อเมริกาอย่างตัว เจ บี แอล นะครับโดยเอกลักษณ์เสียงที่มีความแตกต่างเลยเนี่ยอย่างตัว MTX นะครับในส่วนของตัวน้ำเสียงที่ค่อนข้างกระชับนะครับชัดเจนมากกว่านั่นเองครับ ซึ่งสำหรับในวันนี้เองเนี่ยเรามาอยู่กับตัวชุดเครื่องเสียงนะครับ ทั้งในตัวลำโพงที่เป็นคู่หน้าแยกชิ้น คู่หลังแกนร่วมนะครับ แล้วก็ยังมีตัว bass box นะครับ ซึ่งเพิ่มในเรื่องของคุณภาพเสียง แล้วก็เพิ่มความชัดเจนในเรื่องของเสียงย่านความถี่ต่ำเสียงเบสเสียงกระเดื่องนะครับ ซึ่งในชุดเครื่องเสียงแบบนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นชุดเริ่มต้นที่น่าสนใจเลย ใครเปลี่ยน front นะครับ เปลี่ยนเป็นจอ Android เปลี่ยนเป็น front ที่เป็นหน้าจอแบรนด์นะครับ ก็สามารถใช้ในส่วนของตัว MTX ตัวนี้ได้ ซึ่งในส่วนของตัวคู่หน้าในวันนี้นะครับ เราเลือกเป็นตัว MTX TR หกห้า S นะครับ จะมาพร้อมกับตัวลำโพงวูฟเฟอร์ขนาด หกจุดห้า นิ้ว แล้วก็ตัวแม่เหล็กเนี่ยถือว่าดูแข็งแรงมาก ๆ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว tweeter นะครับ ซึ่งให้ย่านความถี่สูงนะครับ หรือว่าในส่วนของตัวเสียงแหลมที่เราแยกนะครับ แล้วก็ติดตั้งเข้ากับตัวหูช้างเดิมของตัวรถคันนี้เลยแหละครับ และสำหรับในตัวคู่หลังนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว MTX TR หกห้า C นะครับ ในตัว TR หกห้า C ตัวนี้เนี่ยก็จะให้บรรยากาศเสียงนะครับสำหรับคนที่ฟังด้านหน้า เพื่อให้เสียงของตัวลำโพงคู่หลังเนี่ยทำงานนะกลมกลืนไปกับตัวเครื่องเสียงรถยนต์ที่เป็นตัวลำโพงคู่หน้านั่นเอง และเป็นการเพิ่มนะครับความชัดเจนในการฟังเพลง ให้คนที่นั่งด้านหลังเนี่ยได้ยินเสียงของเครื่องเสียงรถยนต์ชุดนี้ได้อย่างชัดเจนไปด้วยเลยแหละครับ และสำหรับในตัว Bass Box นะครับที่เราเลือกใช้ในวันนี้เนี่ยเป็นตัว RTU แปด พี นะครับ ตัว Bass Box ขนาด แปด นิ้ว เพื่อเติมเต็มย่านความถี่ต่ำให้กับ system นี้นะครับ มีเรื่องของเสียงเบส เสียงกระเดื่องนะครับ แล้วก็เสียงในเรื่องของย่านความถี่ต่ำนั่นแหละครับ ที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีความหนักแน่น มี dynamic ที่ดีมากยิ่งขึ้น ต้องเติมตัว Bass Box เข้าไปด้วย ซึ่งในส่วนของตัว Bass Box MTX ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Bass Box ที่มีแอมป์ในตัว เราจะทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ ที่บริเวณเบาะคนนั่งด้านซ้าย เพื่อเพิ่มในส่วนของตัวย่านความถี่ต่ำให้กับ system ในชุดนี้นั่นเองครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลองทดลองฟังเพลงกันให้ในช่วงต่อๆไปด้วย ผมเอาเพลงมาให้ได้ลองฟังหลากหลายแนวแล้ว ลองไปรับชมรับฟังกันดูนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ tweeter เข้าสู่ตำแหน่งหูช้างเดิมนะครับวูฟเฟอร์อยู่ในตำแหน่งของวูฟเฟอร์เดิมนะครับ แล้วก็ตัว bass box อยู่ใต้เบาะคนนั่งด้านซ้ายตัวนี้นะครับ ลองฟังเป็นแนวมันๆกันหน่อยดีกว่าครับ อี ดี เอ็ม เราจะลองเปรียบเทียบนะครับกับในชุด เจ บี แอล ที่เราเคยติดตั้งไปเป็นเพลงเดียวกันเลยนะครับ ลองดูกันครับ อันนี้ปิด boost เบสอยู่นะครับ เดี๋ยวลองไปเร่ง boost เบสดูนะครับ อันนี้คือเร่งนิดหน่อย อันนี้ไม่มีเบสนะฮะ ลองเร่ง boost เบสกันดู เมื่อกี้ฟังเพลงแนวแบบมันๆกันไปแล้วนะครับ ต่อไปเรามาฟังแนวเป็นแจ๊สเบาๆกันบ้างดีกว่าครับ เพลงเดียวกันเลยนะครับ วันนี้ให้ลองฟังสองเพลง ปิดเบสไปนะฮะ เดี๋ยวลองเร่ง boost เบสกันดู โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวในเรื่องของคุณภาพเสียง เรื่องของงานติดตั้งในชุด MTX One Brand ตัวนี้นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าสำหรับในชุดนี้เองเนี่ยก็เป็นชุดที่ สามารถจับต้องได้นะครับ เป็นชุดเริ่มต้นของทาง MTX แล้วก็เป็นอีกหนึ่งค่ายจากประเทศอเมริกานะครับ ที่เรียกได้ว่าน่าใช้น่าเอาไปติดตั้งในรถของทุกท่านเลยแหละครับ ซึ่งในตัวนี้เองเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์เสียงนะครับที่ค่อนข้างแตกต่างจากตัว เจ บี แอล ที่เป็นตัว Stage สามนะครับ อย่างตัว Stage สามเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อเสียงกลางนะครับ เสียงแหลมที่มีความชัดเจนนะครับ แต่ในส่วนของตัวย่านความถี่ต่ำเนี่ย ถ้าพูดถึงในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่า MTX สามารถทำได้ค่อนข้างดีมากกว่านะครับ แล้วก็ในวันนี้เนี่ยเราก็เลยติดตั้งตัว Bass Box ตัวนี้เข้าไปด้วย เพื่อเพิ่มความชัดเจนให้กับตัวย่านต่ำแล้วก็เสียงเบสได้อย่างดีเลยแหละครับ ใครสนใจนะครับเครื่องเสียงรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ MTX นะครับค่ายอเมริกาตัวนี้หรือว่าเป็นตัว เจ บี แอล นะครับที่เป็น Stage สาม ก็สามารถติดต่อมาหาทางเราได้นะครับ ที่ร้าน P1 Car Audio เรามีสาขาอยู่ สิบสอง สาขาทั่วประเทศเลย และสามารถมาทดลองฟังเสียงได้ที่หน้าร้านด้วยเลยแหละครับ โทรมาหาเรานะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานติดตั้ง จองคิวติดตั้ง และก็สอบถามเกี่ยวกับมาทดลองฟังเสียงได้ที่หน้าร้านนะครับ ที่ ไอ ดี Line แอท ไซน์ พี โอ เอ็น อี และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบวิดีโอในชุดนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และที่ปุ่มสีแดงด้านล่างเลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P1 Car Audio สำหรับในวันนี้นะครับ ผมแมทธิวขอตัวลาไปก่อนกับชุด MTX Full Brand One Brand เครื่องเสียงรถยนต์จากค่ายอเมริกาตัวนี้แหละครับ บ๊ายบายครับ